ดูเหตุการณ์ในภาคใต้กันค่ะคุณผู้ชมคะสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาตำรวจโรงพักหนองจิกปัตตานีได้รับแจ้งมีคนร้ายไปโจมตีฐานปฏิบัติการร้อยรอสองห้าหนึ่งสามหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ยี่สิบสี่นะคะมีการปะทะกันแล้วก็มีลักษณะที่คนร้ายไปก่อเหตุกราดยิงใส่บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังเลยค่ะ
ครับสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทหารนะครับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะครับก็ต้องไปคุมพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุตรงจุดนั้นปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุปะทะกันโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่พอไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยพบหลุมระเบิดสองจุดอยู่บริเวณหน้าฐานแล้วก็พบชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณปลอกกระสุนทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งอาก้าตกเกลื่อนเลยครับกว่าแปดสิบปลอกนอกจากนี้พอไปสำรวจบ้านเรือนประชาชนมีสามหลังด้วยกันนะครับที่มีรูเต็มไปหมดเลยสามทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับแจ้งว่าพบกระบะต้องสงสัยตกอยู่ในคลองชลประทานที่พื้นที่หมู่เจ็ดที่ปากาฮารังจะห่างจากจุดที่ปะทะกันไปแค่สักประมาณสามกิโลพอไปตรวจสอบครับเป็น ดีแม็ก สีขาวทะเบียนสงขลาสภาพด้านหน้าเนี่ยคือห้องเครื่องที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจมลงไปในน้ำส่วนห้องโดยสารและท้ายกระบะอยู่บนเนินดินพอไปตรวจสอบพบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถคันที่เพิ่งจะก่อเหตุโจมตีฐานและพอเปิดรถเข้าไปข้างในได้ปรากฏว่าในรถเป็นเรื่องน่าเศร้าครับพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนอยู่ที่เบาะหลังพอประสานไปตรวจสอบกู้รถขึ้นมานำศพผู้เสียชีวิตออกมาจากรถชันสูตรทราบชื่อแล้วก็คือเจ้าของรถนั่นเองชื่อว่าคุณสาแมมีนาอายุหกสิบสองปีนะครับคาดว่าคุณสาแมเนี่ยถูกปล้นรถคันนี้มาแล้วก็ถูกสังหารจนเสียชีวิตและคนร้ายก็นำรถคันนี้มาก่อเหตุครับ
คือเหมือนกับปล้นรถมาแล้วก็จับตัวคุณสาแมคนขับรถเนี่ยเอาไว้ในรถเป็นตัวประกันก่อนที่จะนำคุณสาแมไปก่อเหตุโจมตีฐานปฏิบัติการในคราวเดียวกันด้วยเลยเนี่ยนะคะลักษณะก็คือคนร้ายขับรถมาจากเส้นทางสายดอนรักท่าด่านมาถึงบริเวณหน้าฐานคนร้ายสองคนก็ลงจากรถไปขว้างระเบิดเป็นลักษณะปลายบอมใส่เข้าไปในฐานระเบิดสองลูกเนี่ยทำงานก็ระเบิดขึ้นคนร้ายที่เหลือก็ใช้อาวุธสงครามสามกระบอกยิงถล่มเจ้าหน้าที่ในฐานแล้วก็เลยมีการยิงปะทะกันประมาณสักห้านาทีคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งขึ้นรถแล้วก็ใช้ปืนกราดยิงใส่บ้านคนเร่งเครื่องรถหลบหนีไปตามถนนเลียบคลองชลประทานแต่ว่ารถเสียหลักตกลงไปในคลองคนร้ายก็เลยทิ้งรถหลบหนีเข้าไปในป่าแล้วก็ฆ่าคุณสาแม่เจ้าของรถลักษณะก็คือเป็นการฆ่าปิดปากเนื่องจากก็เกรงว่าถ้ารอดชีวิตไปก็จะกลายเป็นพยานสำคัญเนี่ยนะคะ
ปิดปาก ซึ่งเรื่องนี้ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพลตรีจตุพรคลัมพสุทธิ์ท่านบอกเลยว่าคนร้ายกลุ่มนี้เท่าที่ดูเบื้องต้นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่เชื่อมโยงในการปล้นรถกระบะแล้วฆ่าเจ้าทรัพย์ก่อนจะนำระเบิดไปซุกในรถแล้วขับไปก่อเหตุคาร์บอมที่บิ๊กซีปัตตานีที่เป็นข่าวใหญ่ที่จำกันได้นะครับที่มีคนได้รับบาดเจ็บกันเต็มเลยสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันปล้นรถชาวบ้านแต่ว่าจับเจ้าของรถเป็นตัวประกันก่อนสุดท้ายพอโจมตีทหารเสร็จก็ฆ่าปิดปากตัวประกัน
ค่ะ นี่สามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะที่หนองจิกปัตตานี